บ่นมานานอยากได้ดูคอนเสิร์ตนักร้องที่เขาชอบ วันนี้แหละ จะได้ดูสมใจอยากสักที เป็นวันเกิดของเขาพอดีด้วยนะ คุณเอกพจน์ ไปดูกัน หลังจากมาถึง เราก็กางเต็นท์จนลืมบอกสถานที่เลยค่ะ เรามากางที่แก่งลานรักแคมป์ ตอนเย็นจะพาไปดูคอนเสิร์ต
ฉันมองเธอเดินกลับมา พร้อมถุงน้ำอัดลมในมือ มือเรียวข้างขวา ถือผ้าผืนน้อย น้อยและฉันไปด้วยน้ำตา ติดอกติดใจออกอย่างนี้ออกคนดี อยู่ให้ชอบอย่างนี้ไปนานๆ
นั่นแหละค่ะ เขาคนนั้นออกมาปล่อยพลังอย่างเต็มที่กับพี่ที่นั่งข้างๆกัน อันนี้คุณพี่เขามีช่องด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงเราจะบอกไว้ด้านล่างนะคะ และหลังจากนั้นภาพตัดค่ะ สามสิบเท่าไหร่แล้ว
ไหนอะ
เนี่ยอยู่ฝั่งนี้นี่หมาฉี่อ่ะ นี่ฝั่งนี้ผ้าเช็ดตัวนี่
ไหนไหน อะไร อะ ทำอะไร คืออะไรอะมานั่งเป่าเหรอ ขยันเนาะ
อย่าเพิ่งนั่งแกะดูก่อนแกะดูก่อน
อ้าวอะไรอ่ะ ก็คิดว่าถุงใส่นี่ ขยันนะ เฮ้ย บ้าสั่งมาทำไม
ของขวัญวันเกิด
เธอจะบ้าเหรอมันแพง
ใส่เลย
มันแพงนะเนี่ย
ไม่แพงหรอก รุ่นพี่เดแพงกว่า
จับมาก
เลลอนไหม
เล่นร้อนมาก นี่มันร้อนไปแล้วเนี่ย มันแพงนะซื้อมาทำไม
อืม พุงอ้วนๆกับจักรแล้ ชอบไหม
ครับ เท่มาก ทิ้งเลย
<laughs> และเราก็ถ่ายรูปเล่นกันอยู่สักพักหนึ่งค่ะ ก่อนที่จะเก็บของและเดินทางไปต่อกันที่ทุ่งทานตะวัน เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากกันค่ะ ค่าเข้า ยี่สิบบาทเอง คนเงียบ ต๊อบชอบมาก ต๊อบชอบดอกทานตะวันมาก มันแข็งแรง แล้วมันก็อดทนด้วย